สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Logistic Regression นะครับ ประเด็นที่จะกล่าวถึงในวันนี้เป็นเรื่อง dichotomous code with mistake result นะครับ ก็คือการกำหนดรหัสตัวแปรหุ่นกับความผิดพลาดของผลการวิเคราะห์ครับ ในการวิเคราะห์ตัวอย่างนี้ผมกำหนดให้ตัวแปรอิสระ หนึ่ง ตัวเป็น dichotomous ก็คือ lifestyle ครับ ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบก็คือ หนึ่ง นะครับ inactive ก็เป็นชีวิตที่ไม่เร่งรีบนะครับ ก็คือ ศูนย์ นะครับ ในขณะที่ตัวแปรกลุ่มอายุเป็น order ครับเรียงจากอายุน้อยก็คือต่ำกว่า สามสิบเอ็ด ปีรหัส หนึ่ง สามสิบเอ็ด ปีถึง สี่สิบห้า ปีรหัส สอง สี่สิบหกถึงหกสิบ รหัส สาม แล้วก็ หกสิบ ปีขึ้นไปรหัส สี่ นะครับ แล้วก็มีตัวแปรตามก็คืออาหารเช้าที่ชอบรับประทาน หนึ่ง เป็น breakfast bar สอง เป็นโอ๊ตข้าวโอ๊ตนะครับ สาม เป็นซีเรียลนะครับ ประเด็นที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือตัวแปรอิสระที่เป็น dichotomous นะครับ ซึ่งเรานิยมใช้เป็น dummy variable นะครับ dichotomous นั้นนะครับจะมีรหัส ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง คือตัวแปรที่เราสนใจ และ ศูนย์ ก็คือตัวแปรที่จะนำมาใช้เป็น reference นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราวิเคราะห์แล้วนำตัวแปรนะครับ dichotomous นั้นเข้าเข้าใน factor box นะครับก็คือ หลายคนนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าใจว่านะครับตัวแปรที่เป็น dichotomous นะครับที่เป็นกลุ่มนั้นก็คือ factor ครับก็คือตัวแปรกลุ่มนะครับก็นำเข้าที่ factor box นะครับส่วนตัว age category นั้นนะครับก็เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับก็นำนำทั้งสองตัวแปรนั้นเข้าสู่ตัว variable box ตัว factor box นะครับผลการวิเคราะห์เนี่ยครับ จะเห็นว่า active ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ นะครับแล้วก็มีค่าสัมประสิทธิ์นะครับในขณะที่ active หนึ่งกลับเป็น ศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่า ตัวนี้ไม่มีค่าสัมประสิทธิ์เลยนะครับในขณะที่ตัวแปรกลุ่มอายุนั้นก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับและกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ สี่ เป็นกลุ่มที่มีค่าสัมประสิทธิ์เป็น ศูนย์ นะครับซึ่ง B ตัวนี้นะครับ ไอตัวที่เป็น ศูนย์ นั้นนะครับก็คือตัว reference นะครับหรือกลุ่มอ้างอิงนะครับทีนี้เรามาดูการแปลผลนะครับถ้าเราแปลผลนะครับ เราจะต้องอิงนะครับกับความถูกต้องนะครับเราจะไปอิงกับสิ่งที่เรากำหนดเอาไว้แต่แรกไม่ได้เพราะอะไรครับเดิมเราจะใช้นะครับหนึ่งเป็นตัวแปรที่เราสนใจศูนย์เป็น reference นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับเมื่อเรากำหนดนะครับตัวแปร dichotomous นั้นอยู่ใน factor นะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็เข้าใจว่าเป็นตัวแปรกลุ่มนะครับเขาก็จะดูค่าเยอะสุด แล้วใช้ default ก็คือนะครับกลุ่มสุดท้ายเป็น reference นะครับ ดังนั้น หนึ่ง ในที่นี้ก็เลยกลายเป็น reference นะครับ เวลาแปลผลก็ออกจะตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดเอาไว้ในแนวคิดทฤษฎีก็คือว่าตัว active นะครับที่ใช้เป็นการใช้ชีวิตแบบเร่งรีบนะครับที่มีการกำหนดนะครับ หนึ่ง คือใช่ ศูนย์ ก็คือไม่ใช่ แต่ผลการวิเคราะห์ออกมานะครับเป็นค่าสัมประสิทธิ์ที่ active เท่ากับ ศูนย์ ก็คือนะครับให้ค่าสัมประสิทธิ์ที่ว่าไม่ใช่แทนนะครับ ก็กลายเป็นว่าคนที่ใช้ชีวิตไม่เร่งรีบ เทียบกับคนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ โอกาสในการทานอาหารเช้าที่เป็น breakfast bar นะครับ breakfast bar ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นอาหารเช้าลดลงนะครับ เพราะว่ามันเป็น ลบนะครับ แล้วก็ค่า X odds ratio เป็นจุดสี่ห้าหกนะครับ ลดลงนะครับ ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสาม นะครับ เมื่อเทียบกับการทานซีเรียลเป็นอาหารเช้านะครับ อันนี้ก็คือการอ่านค่าแปลผลของตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะขัดกับความรู้สึกของเราว่าเราจะให้นะครับตัวแปรที่เราสนใจก็คือ active นั้นก็คือรหัส หนึ่ง แล้วก็ inactive ก็คือรหัส ศูนย์ นะครับดังนั้นการแปลผลจะกลับทิศกลับทางกันนะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับเอาตัวแปรที่เป็น dichotomous นั้น นะครับที่กับรหัสที่ให้กำหนดรหัสเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ โดย หนึ่ง คือกลุ่มที่เราสนใจ ศูนย์ ก็คือ reference นะครับ ใส่เข้าไปที่ covariate นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะไม่ปรากฏตัว reference ขึ้นมานะครับ ก็คือเสมือนว่าเป็นค่าต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นนะครับตัวแปรที่เป็น dichotomous ศูนย์ กับ หนึ่ง นั้น ก็คือเสมือนเราทำตัวแปรนั้นให้เป็นค่าต่อเนื่องนะครับ การนำเข้าจะต้องนำเข้าที่ covariate นะครับ ทีนี้พอนำเข้าแบบ covariate แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือค่าสัมประสิทธิ์นะครับหนึ่งนะครับ ก็คือใช่นะครับ ก็คือใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ศูนย์ ก็คือไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบและเป็นตัว reference การแปลผลก็จะแปลผลว่านะครับ คนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบเทียบกับคนที่ใช้ชีวิตไม่เร่งรีบ คนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบนั้นมีโอกาสที่จะทาน breakfast bar นะครับ มากเป็นอาหารเช้าสูงนะครับถึงนะครับ สองจุดหนึ่งเก้าสี่ เท่าเมื่อเทียบกับการเลือกอรับประทานซีเรียลเป็นอาหารเช้านะครับ อันนี้ก็จะแปลผลตรงตามที่เราวางไว้นะครับในลักษณะของตัวแปร dichotomous หรือตัวแปรหุ่นนะครับ ที่เป็นการกำหนดค่า ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นนะครับตัวนี้ก็จะแปลผล ได้ตรงตามตัว การใช้เทคนิค dummy variable นะครับ ในขณะตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามีการระบุรหัสเข้ามาด้วย เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานเนี่ยเข้าใจนะครับ แต่ว่าเราอาจจะติดขัดว่านะครับรหัสที่เรากำหนดไว้หรือสนใจนั้นมีรหัสเป็นหนึ่งนะครับไม่ใช่ศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามาเปรียบเทียบกันเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นการกลับรหัสไปเลยนะครับ ก็คือนะครับถ้าหากเราต้องการให้ หนึ่ง คือตัวแปรที่เราสนใจ ศูนย์ ก็คือ reference เราก็นะครับตัวแปรที่เป็น dichotomous ต้องนำเข้าใน covariate นะครับนะขณะที่นะครับถ้าหากเราไม่ได้กลับตัวแปรนั้นเป็นตัวแปรหุ่นนะครับ ตัวแปรนั้นนะครับจะอิงนะครับกับกลุ่มที่เขากำหนดขึ้นมาใหม่นะครับ โดยที่นะครับเขาจะระบุว่ารหัสไหนเป็นตัว reference นะครับ ตัวที่ไม่มีค่าสัมประสิทธิ์ก็คือตัวที่เป็น reference ส่วนตัวที่มีค่าสัมประสิทธิ์ก็คือกลุ่มนั้นนะครับ เป็นกลุ่มที่เขาทำการประมาณค่าพารามิเตอร์ให้เรานะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเป็น dichotomous นั้นนะครับ แนะนำว่าอย่าใช้ factor นะ block นะครับ ให้ใช้ตัว covariate ไม่งั้นนะครับ ก็จะแปลผลนะครับกลับด้านครับกลับด้าน เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับในการวิเคราะห์นะครับ เราก็เปิดข้อมูลมาแล้วก็เลือกนะครับ regression นะครับ ทีนี้ก็เลือกนะครับ Multinomial Logistic regression ตัวไดแกรมก็นะครับแต่ตัวโปรแกรมจะเปิดตัว Multinomial Logistic regression มา เรานำตัวแปร dependent variable ใส่เข้าไปนะครับ default จะกำหนดให้ last เป็น reference นะครับ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับนะจะให้เป็น first ก็ได้หรือจะกำหนดรหัสกลุ่มก็ได้ครับ อันนี้เรากำหนดได้เฉพาะ dependent variable นะครับผมจะใช้ default ก็คือ last นะครับ ทีนี้นะครับตัวกลุ่มอายุนั้นเป็น order ผมก็จะใส่ตัวนี้ไป ทีนี้ครับตัวที่เราจะพูดถึงก็คือตัว dichotomous นะครับที่เป็น active นะครับผมก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ตอบโอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาดูผลจะเห็นว่านะครับตัวนะครับ active เท่ากับศูนย์นั้นจะมีค่าสัมประสิทธิ์ ในขณะที่ active เท่ากับหนึ่งนั้นจะเท่ากับศูนย์นะครับดังนั้นเวลาแปลผลนะครับจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะครับ เราก็ต้องแปลผลกลายที่เป็นว่าตัวแปรที่เราสนใจก็คือรหัสศูนย์และ reference ที่เราจะใช้เป็นกลุ่มอ้างอิงก็คือรหัสหนึ่งนะครับ จะสลับกันนะครับ ทีนี้นะครับตัวแปรนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ตัวแปรคนที่ใช้ชีวิตไม่เร่งรีบนะครับ มี reference ก็คือกลุ่มที่ใช้ชีวิตเร่งรีบนะครับการแปลผลก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะใช้แบบนั้นนะครับผมก็แนะนำว่านะครับให้เอานะครับตัวแปร dichotomous นั้นใส่เข้าไป covariate นะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ซึ่งเราก็จะได้นะครับตัว active นั้นนะครับมีค่าเดียวนะครับ มีค่าเดียวก็คือ หนึ่ง คือตัวแปรที่เราสนใจ ศูนย์ ก็คือ reference นะครับ ตัวนี้ก็จะแปลผลได้ว่าคนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ เทียบกับคนที่ใช้ชีวิตไม่เร่งรีบนะครับ คนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบมีโอกาสจะใช้ breakfast bar เป็นอาหารเช้ามากกว่านะครับ ทานซีเรียลเป็นอาหารเช้าถึง สองจุดหนึ่งเก้า เท่านะครับ อันนี้ก็จะแปลผลนะครับตามที่เราสร้างตัวแปรหุ่นเอาไว้นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือ YouTube ใช้ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ และช่องทางที่ สอง ก็คือ Facebook ใช้ชื่อช่องเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ